Dance.
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆที่สนใจ Toyota Altis ทุกคนทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ สิ้นเดือนวันแดดแรงครับ วันนี้วันที่ 28 มีนาคม 2566 ผมมี Toyota Corolla Altis 1.6 รุ่น G อีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้เพิ่งเก็บงานเสร็จ เพิ่งปรับสภาพเสร็จนะครับ มาจอดที่วิวโกดังเก็บรถ 3 นะครับ ของบริษัทเพชรยนต์สาขา 1 เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรี คันนี้น่าสนใจมากๆ เพราะอะไรรู้ไหมครับ คันเนี้ยราคาเพียงแค่ 459,000 ได้ Toyota Corolla Altis โฉมปี 18 เลขไมล์เพียงแค่ 122,000 กิโล เลขไมล์กำลังดีนะครับ ราคาไม่แรงนะ แล้วที่สำคัญขับได้อีกยาวๆ ตอนเป็นป้ายแดงนะครับ คันนี้ราคาถึง 869,000 วันนี้ราคาลงไปถึง 410,000 บาทนะครับ ลงไปเกือบ 50%แล้ว รถใช้งานแค่ 4 ปี ไม่อยากให้พี่ๆพลาดกัน อ่ะ มาดูด้านหน้ากันก่อนนะครับ คันนี้จะเป็นโฉม minor change นะครับนี่แบบนี้กระจังหน้าแบบสปอร์ตนะครับ2เส้นแบบสปอร์ต มีไฟ daylight นะครับ ไฟ daylight นี่ตรงกลางนะครับ ทางด้านนี้นะครับ แล้วก็โครเมียมนะครับ ตัดลากยาวจนถึงสุดขอบไฟเลยนะครับ ไฟ multi-reflector ปรับระดับได้นะครับ ด้านล่างนะครับ กันชนหน้านะครับ แบบสีดำตัดกับสีเดียวกับตัวรถนะครับ ลากจากซ้ายไปขวานะครับ แบบสปอร์ตอ่ะสำหรับโฉมนี้นะครับ เป็นโฉม minor change ตั้งแต่ปีปลายปี 16 นะ จนถึงปี 19 ต้นปี จะได้โฉมนี้นะเป็นโฉม minor change ข้อดีของโฉม minor change นะครับ ผมพูดทุกคลิปเลยนะได้ airbag 7 ใบนะ airbag 7 ใบเนี่ยปกติมีในรถรุ่นเขาเรียกว่าเป็นA segment นะครับ หรือว่าเป็นรถยุโรปอะไรแบบนี้นะครับ ก็จะมี airbag ให้ 7 ใบ ความปลอดภัยดีเยี่ยมนะ แต่คันเนี้ยมีให้แล้วนะครับ airbag ให้ 7 ใบเลยเนี่ยคันนี้ครับปรับสภาพเสร็จแล้วให้ดูฝากระโปรงนะครับ ลวดลายของเขาเดิมๆนะครับรถทุกคันของบริษัทเพชรยนต์เรารับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมกับไมล์ก่อใหม่นะ คันนี้นะครับก็จะได้เป็นล้อแม็กนะแบบสปอร์ต 16 นิ้ว แม็กสปอร์ต 16 นิ้ว คันนี้ยางเดิมเป็นของ Bridgestone นะครับ เดี๋ยวผมเช็คปียางให้ คันนี้ได้ยางปี 22 เลยนะ ได้ยางปีใหม่ๆนะ ไมล์พอดีพอดี แต่หลายท่านบอกว่าเฮ้ยไมล์120,000เยอะไหม ผมบอกเลยว่าไม่เยอะนะ รถประมาณ 4 ปีกว่าๆ5 ปีเนี่ยครับ ไมล์120,000ถือว่าไม่เยอะ เพราะว่าเฉลี่ยวิ่งต่อเดือนก็ประมาณสักพันปลายๆนะ ประมาณพันปลายๆ2,000 โลเนี่ยถือว่าปกตินะ วิ่งขับไปทำงานนะครับ ขับไปรับลูกก็ประมาณนี้แหละครับ เดือนละพันสองพันนะคันนี้นะครับด้านหลังนะครับ ขออภัยครับย้อนแสงนิดนึง นี่ ด้านหลังสวยๆนะครับ มีเซ็นเซอร์ท้ายให้แล้วนะครับ ฟรีเลยนะ มีเซ็นเซอร์ให้ นี่ลวดลายนะครับของตัวโครเมียมนะครับ อยู่ครบๆนะ เอกลักษณ์นะครับของ Toyota Corolla Altis คันนี้นะ ผมว่าโฉมเนี่ยครับไฟท้ายสวยมากๆนะครับ จะได้เป็นไฟท้ายนะครับ แบบ Light Guiding แบบนี้นะครับ เป็น LED ที่แบบเป็นเส้นหนาๆนะครับ ลากจากซ้ายไปขวา เป็นแบบ Light Guiding นะ แต่ก่อนนะ ถ้าเป็นไฟแบบเนี้ยมีในรุ่นแบบคันเป็นล้านนะครับ ตอนเนี้ยมีใน Toyota Corolla Altis คันนี้นะ อ่ะเดี๋ยวผมเปิดท้ายให้ชม ขออภัยนะครับ แดดแรงมากนะครับ ย้อนแสงสักนิดนึง เดี๋ยวเรามาเช็คท้ายกันว่าท้ายคันนี้เดิมไหม เริ่มจากไฟด้านบนนะ ไทยโคอิโตแบบนี้เดิมแท้โรงงานนะครับ แล้วก็เนี่ยครับตัวน็อตนะ ยึดฝากระโปรง ไม่มีรอยไข ไม่มีรอยแกะนะครับซีลซิลิโคนเรียง ขึ้นไปตรงๆแบบนี้ไม่มีรอยชนท้ายอย่างแน่นอนนะครับ สปอตเมนอาร์คนะครับ นี่สปอตเมนอาร์คถูๆไปลื่นๆแบบนี้ไม่เคยทำสีใหม่ ไฟท้ายฝั่งนี้ก็แท้เดิมนะ ขอไปครับมันย้อนแสงสักนิดนึงนะ อ่ะเรามาดูฝั่งนี้กันบ้าง ฝั่งนี้ตะเข็บเมนอาร์คข้างนะ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตีลังกา ไม่โดนอัดท้ายมาอย่างแน่นอนสภาพนี้ ฝั่งนี้น็อตเดิมไม่เคยขยับนะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ด้านล่างกันบ้าง นี่คานนะครับ คานหลัง อันนี้เรียกว่าคานหลังนะครับ เดิมๆ ใหม่กริบนะครับ บางทีมันอาจจะมีรอยบ้างเล็กๆน้อยๆก็คือเขาใส่ของนะ แต่ไม่มีเคาะนะครับ ไม่มีงัด นี่สปอตเมนอาร์คเรียงติดๆแบบนี้ไม่มีเคาะไม่มีงัด ไม่มีทำสีใหม่ ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ310นี่เดิมๆน็อตด้านบนตรงนี้ไม่เคยไขไม่เคยแกะเลย คันนี้ท้ายเดิม1,000,000%อ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านล่าง เดี๋ยวเราใส่ตัว ล้อและยางสำรองให้นะครับ ถอดออกเพื่ออะไรรู้ไหมครับ เพื่อให้พี่ๆเห็นด้านล่าง นี่ฝั่งนี้นะครับ สวยๆเดิมๆไม่มีเคาะ ไม่มีงัด ไม่มีออกใหม่นะ ท้ายเดิมถึงโครงสร้างเลยนะครับรถที่บริษัทเป็นยนต์รับประกันทุกคันนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมกับไมค์กอใหม่นะเดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กันบ้าง อันนี้มีเซ็นเซอร์ท้ายให้แล้วนะครับ นี่ให้ดูนะครับลวดลายซุ้มล้อด้านหลังนะ นี่แดดแรงสักนิดนึงนะครับ ขออภัยย้อนแสงบ้างนะครับ ล้อนะครับก็จะได้เป็นล้อแม็ก 16 นิ้วนะ เป็นแม็ก two-tone นะครับดำ กับโครเมียมสวยๆแบบนี้นะครับ มีดิสเบรกทั้ง 4 ล้อด้วยนะ ไฟเลี้ยวด้านข้างนะ ที่สำคัญรุ่นเนี่ยครับจะได้เป็นแบบ Smart Entry นะครับ Smart Entry คืออะไรเป็นกุญแจแบบรีโมทที่มีเซ็นเซอร์นะ เราเดินเข้ามาใกล้ๆตัวรถ เราเอานิ้วแตะตรงนี้ปุ๊บมันจะปลดล็อกนะครับ แล้วก็ถ้าเราจะล็อกรถเราแตะทีมันจะล็อกรถให้เลย แต่นี่ผมสตาร์ทอยู่นะ นี่เป็นกุญแจแบบ Smart Entry แบบนี้ ถ้าไม่โฉมก่อน Minor Change จะเป็นกุญแจแบบ มีดพับนะครับ ขึ้นมาไม่มีเซ็นเซอร์ เป็นกุญแจรีโมทธรรมดาอ่ะเดี๋ยวดูภายในนะอันนี้เราเก็บงานให้แล้ว นี่สีเบจนะครับ ตัดดำสวยๆแบบนี้นะมีแอร์แบ็กให้7ใบตรงไหนบ้างอ่ะก็คู่หน้านะครับ คู่หน้า 2 อันนะครับ แล้วก็ด้านข้างตรงนี้ นี่มีแอร์แบ็กข้างตรงนี้นะครับ ทั้ง2ฝั่งก็เป็น4ใช่ไหมครับ แล้วก็ที่ขานะครับ ตรงนี้ขาคนขับอีก1เป็น5แล้วก็ด้านหลังนะครับ ด้านข้างสำหรับข้างหลังเนี่ยมี2ใบนะครับ ตรงข้างๆหัวหมอนนะครับ จะมี2ใบก็เป็น7นะ ปลอดภัยสุดๆอ่ะนี่ครับกระจกพับข้างไฟฟ้านะครับ และปรับไฟฟ้า ลำโพง tweeter ด้านบนมีให้นะครับ ด้านล่างก็เป็นลำโพงปกติมีให้อยู่แล้วนะเป็นแบบ push start นะครับนี่ได้แอร์แบบสปอร์ตนะ แอร์กลมๆแบบนี้ถ้าสังเกตนะ พวกเบนซ์ BM นะครับ จะมีแต่อันนี้ครับให้มานะครับ ปิดง่ายเปิดง่ายแบบนี้นะครับ หมุน เปิดปิดแบบหมุนแบบนี้มันสะดวกและมันง่ายมากๆอ่ะคันนี้นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงนะ ปรับโหมดตรงนี้ได้ แล้วก็เรือนไมล์นี่ไมล์แท้ไมล์เดิมรถหน่วยงานประวัติศูนย์ไมล์122,000นะครับ นี่ให้ชมนะครับนี่วิทยุนะครับเป็นแบบนี้ใช้งานง่ายๆ สะดวกสะดวกตามเอกลักษณ์ของ Toyota นะ ใครกำลังหารถใช้งานเอาไปใช้ในบ้าน เอาไปใช้ในครอบครัว รถที่ใช้งานนะ แนะนำ Toyota Corolla Altis นะครับ เครื่องยนต์อึดๆถึกๆ ทนๆ ใช้งานง่ายๆ นะ สะดวกสะดวก นี่เกียร์นะครับจะได้เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT 7 speed นะ 7 speed นะครับ ข้อดีคือเวลา มันจะเปลี่ยนเกียร์นะจากเช่นเกียร์ 3 ไปเกียร์ 4 หรืออะไรแบบเนี้ยครับ มันจะ smooth กว่านะ เกียร์พวก 4 speed 5 speed นะอันนั้นมันจะกระตุกหน่อยๆ อันนี้ก็จะ ลดนะครับ มันจะ smooth ขึ้นในการใช้งาน อันนี้ก็ปรับมาจากโฉมก่อน minor change ด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้ครับที่วางแก้วนะ 2 อันปกติ ที่สำคัญเลย อันนี้เครื่องยนต์ Dual VVTi ตัวเนี้ยโฉมปัจจุบัน Altis ที่เขาใช้กันอยู่ที่เขาขายกันอยู่ที่เป็นป้ายแดงก็เป็นเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกันแค่ปรับโฉม แต่ผมนะครับมองว่าโฉมเนี่ย ใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็ ข้างหลังกว้างขวางกว่านะ กว่าโมเดลปัจจุบันอีกนะ ข้างในสีเบจแบบนี้นะครับ เบาะหนังใหญ่ ๆ นะครับ นุ่มๆสะอาดสะอาด นี่ ข้างบนสะอาดสะอาดแบบนี้ ข้างหลังนั่งกว้างขวางนะครับ เพราะว่าอันเนี้ยมันจะโปร่งกว่านะ ถ้าเป็นโฉมปัจจุบันนะมันจะลู่ลงมันให้ดูสปอร์ตแต่นั่งจะไม่ค่อยสบายนะ อันนี้นั่งสบายกว่าอย่างแน่นอน มาเดี๋ยวเรามาดูนะครับ ด้านหลังนะครับ ห้องผู้โดยสารมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง นี่ครับ ด้านหลังนะครับ กว้างขวางสะอาดสะอ้านคันนี้รถสวยพร้อมปล่อยนะพี่ๆต้องการเนี่ยเราแค่ล้างขัดสีนะ เราก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์พร้อมปล่อยเลยนะครับ นี่มีที่ใส่คาร์ซีทนะ มีที่ใส่คาร์ซีทนะครับ ตามยุคตามสมัยนะครับ เป็นแบบ ISOFIX นะครับ นี่มีป้ายอยู่นะครับ ISOFIX นะครับ ก็คือรองรับนะครับคาร์ซีท ด้านหลังนะ ปัจจุบันนะครับ ยุคโซเชียลมีเดียนะครับ ยุคติดโทรศัพท์มือถือนะครับ นี่เรามีที่ชาร์จนะครับ ให้ 2 จุดนะแบบ USB พร้อมใช้เลยนะกระเป๋าจิงโจ้อะไรมีให้ครบครบ ข้างหลังโป่งๆเนี่ยครับที่ผมบอกก็คือตรงเนี้ย ถ้าเป็นโฉมใหม่อ่ะมันจะลู่ลงนะทำให้นั่งอ่ะคนตัวสูงคนตัวใหญ่นะ เวลานั่งเนี่ย มันก็ตรงเนี้ยมันจะแคบนะครับ แต่อันเนี้ยมันจะโปร่งนะครับ นั่งนั่งสบาย ใครกำลังมองหารถใช้งานจริง ๆ นะ เหมาะสำหรับใช้งานในครอบครัวนะครับ วิ่งงาน หรือขับไปทำงานผมแนะนำนะครับ Toyota Corolla Altis ข้อดีของเขานะเครื่องยนต์อึดๆถึกๆทนๆนะครับดูแลรักษาง่ายไม่จุกจิกซ่อมเป็นทุกอู่ซ่อมเป็นทุกศูนย์นะศูนย์บริการมีทั่วประเทศเลยนะครับไม่มีศูนย์บริการที่ไหนและที่เยอะกว่า Toyota นะที่สำคัญอู่เขาซ่อมเป็นทุกอู่แล้วนะครับสำหรับ Toyota Corolla Altis นะ เครื่องยนต์นะครับ อะไหล่แท้อะไหล่เชียงกงมีเกลื่อนกลาดเลยนะ พี่ท่านไหนสนใจลดราคาประหยัดป้ายแดง600,000 เอ้ย869,000 ตอนนี้เราขายเพียงแค่ 459,000 นะสวยๆแบบนี้ไม่อยากให้พลาดกันคันนี้รถสวยพร้อมใช้อีกหนึ่งคันขอฝากคันนี้ไว้พิจารณาด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวก่อน อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe จะได้ไม่พลาดรถสวยๆแบบนี้นะครับยังมีให้พี่ๆเลือกอีกอันนี้โกดัง3ที่บริษัทเพชรยนต์นี่มีให้เลือกนะครับ นี่คันนี้นะครับติดจองครับ แล้วก็มีนี่ครับ Civic นะครับยาริสนู่นไปถึงตรงนู้นเลยหรือรถตู้ก็มีให้เยอะแยะนะครับสนใจทักไลน์ ID PK152 หรือโทร 0659513374 วันนี้ขอตัวก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ